สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญพรพันษานะคะ รักษาการหัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านสำนักตูมกาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการนำแผนการสอนนกน้อยน่ารักนะคะ การนำแผนการสอนนกน้อยน่ารักมาใช้ในศูนย์นะคะทำให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับนกต่างๆ แล้วก็เรียนรู้ประโยชน์ของนก อาหารของนก แล้วก็ที่อยู่อาศัยของนกนะคะ แล้วก็ลักษณะของนกว่าเป็นอย่างไร เด็กๆก็ได้รับการเรียนรู้ที่สนุกสนานนะคะ ในการเกี่ยวเรียนรู้เรื่องนก คือได้ระบายสีรูปนกให้สวยงาม แล้วก็ให้เด็กๆได้วาดรูปนก แล้วก็พับรูปนกไปฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ เด็กๆก็ได้ระบายสีสวยๆไปฝากผู้ปกครอง เด็กๆมีความสนุกสนานในการเรียนรู้เรื่องนกมากนะคะ ก็ดิฉันก็มีแสดงข้อคิดเห็นเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ